ให้อภัยเหรอ นี่กำลังขอร้องให้พี่ให้อภัยเมย์ให้อภัยพ่ออย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ง่ายเกินไปเหรอ
เมย์ไม่ได้เรียกร้องให้ตัวเองหรือให้พ่อนะคะ แต่เมย์อยากให้พี่ให้อภัย ให้อภัยกับชะตาของทุกคนที่มันเลือกเกิดไม่ได้ เราถึงต้องมีเวรกรรมร่วมกันแบบนี้ไงคะพี่บอล แม่ของพี่ แม่ของเมย์ ท่านเสียกันไปแล้วทั้งคู่ มันสายเกินไปแล้วค่ะพี่บอลที่เราจะมาตัดสินใจว่าใครทำผิดหรือใครทำถูก แต่มันไม่ได้สายเกินไป ถ้าพี่จะเลือก ว่าพี่จะทำผิดหรือพี่จะทำถูก
พี่ทำถูก พี่ทำถูกคนแล้ว เธอเป็นลูกรักของพ่อ ในขณะที่พี่ เป็นลูกชังที่พ่อทิ้ง พี่ต้องเล่ร่อนอยู่ข้างถนน ในขณะที่เธอ นอนหลับสบายอยู่บนฟูกที่คฤหาสน์
ไม่จริง พี่จรจัด แต่เมย์เป็นบ้า นั่นต่างหากความจริงอะ สิ่งที่พี่เจอกับสิ่งที่เมย์เจอมันไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ แม่พี่ ถูกแม่เมย์ขับรถชนตายโดยที่แม่เมย์ไม่ได้ตั้งใจ แม่เมย์ไม่ตาย แต่แม่ก็เหมือนตายทั้งเป็น แม่อยู่ในความเศร้า แม่รู้สึกผิด ที่แย่งพ่อมา โดยที่ไม่รู้เลยว่าพ่อมีลูกมีเมียอยู่แล้วอะ แม่เมย์ไม่รู้ แม่เมย์เอาแต่โทษตัวเองจนแม่เมย์ตรอมใจตายตามแม่พี่ไปอะ ทิ้งแม่ไว้กับความเจ็บปวดในอดีตทั้งหมด มันอยู่ที่เมย์ มันอยู่ที่เมย์พี่บอล มันอยู่ในหัวเมย์ อยู่จนถึงตอนนี้เลยอะ มันอยู่ในหัวเมย์ มันอยู่ในหัวเมย์มานานแล้วอะ เหลือแต่เมย์คนเดียวอะ เหลือเมย์คนเดียวไม่เหลือใครเลยไม่เหลือใครเลยอะ